ตามปกตินะต้อง
2/3
ตามปกติ เธออยากมีนะ แล้วก็ไปวิ่งทันเขา
ขอไปกินข้าวเย็นก่อนนะผมว่า
ได้ได้ได้
ฝันดีฝันดี
เอ้ยเกิน
กินกับลูกค้าแหละ
อยู่ห้อง ไม่นาน
เออ
บาย
จะได้มีคลิปที่เคลื่อนไหวไป
แฮม แฮม
เลเซอร์ ละอองแสงฟื้นฟูปักษาสวรรค์
ฮะ
เธอวิ่งเลย
ให้ผมวิ่งเหรอ
ใช่
ว่าผมต้องพูดซะหน่อยแล้วนี่แหละทุกคน มีคอมเมนต์หนึ่งบอกให้ผมสอน บักไปหาบอสเลยแพนกวินเนาะ แต่เดี๋ยวทางนี้ผมไม่เคยวิ่งผมวิ่งไปก่อน เดี๋ยวมันแพนกวินบักมันบักได้ด่านที่2ตรงนี้วิ่งธรรมดาเลย ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหมถูกแล้วแหละ นี่มันไม่ใช่ทางมานี่ผมมาทางผิด แยก มันไปทางไหนอะ อ้า
อยู่ไหนเพนกวิน
อยู่ด้านล่าง
ไม่ทำอะไรข้างล่าง
แยก
คลิปสวยใช่ไหม
ไม่นะทุกคนผมไม่เคยวิ่งทางนี้อะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวจุดบั๊กมันอยู่อีกทางหนึ่งต่างหากเนาะ
พรแห่งแสงละอองแสงฟื้นฟู ผสมเสร็จแล้วนะ ราพิทราน ชีวิต
นี่ตรงนี้ทุกคน ก็ กระต่ายบัฟเสร็จ เราก็เตรียม ไปต่อได้เลย
พรแห่งแสง
เราต้องให้กระต่าย buff ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลา buff กดที่เป็นแคสแล้วก็บิงเข้าไปเลย เป็นไง ง่าย ง่ายจัดๆตรงนี้ก็ฆ่ามันตาม step แต่ละทีม เอ้า ต้องตายผม ก็เดี๋ยวไว้ให้เหลือไว้ให้ตายโบกนิดหน่อย เผื่อ drop โกออ
โอมปักษาสวรรค์ ลูมิเนต
โอ้ย
เวทรักษา คนอย่ายอมแพ้นะ
อุ้ยโกออจริงด้วย เป็นไง ผมบอกแล้ว นี่แหละครับ 12/3 เพนกวินบัคไม่ยากครับ ขอบคุณครับ